ผมไปซื้อ เป็นชุด power amp นะ power amp class D นี่แหละ ซื้อมาจาก Shopee นี่เนี่ย นี่นะ เป็นรุ่น ZK MT21 ตัวนี้ผมได้ลองแกะดูแล้ว มันเป็น ชิปเล็ก น่าจะเป็นเบอร์ HT 3260อาจจะเป็นชิปเล็ก ในราคาที่ประมาณสัก100กว่าบาท100กว่าบาท บวกค่าส่งก็200เนี่ยประมาณ200เนี่ย200ต้นๆนี่แหละ ราวๆนี้ นี่ผมแกะออกมาแล้ว จะเป็นชิปเล็ก ตัวนี้จะรับไฟได้ประมาณ 12ถึง24 โวลต์ มี sub แล้วก็มีซ้ายขวา ตัวนี้มี AUX เนี่ย มี volume เปิดปิดปรับเบส นี่ปรับความถี่นี่ปรับ volume sub มีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดู เดี๋ยวไปลองฟังเสียงดู เดี๋ยวผมจะลองต่อลำโพงดูขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย มา นี่ ตัวนี้ จะเป็น ขั้วบวก นี้เป็นขั้วลบของลำโพงตัวเล็ก พอดีผมมีลำโพง Kenwood ตัวเล็ก 4 นิ้ว นี่ตัวนี้อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ จะเป็น ลำโพงซ้ายขวา ตัวนี้เนาะ ส่วนลำโพง sub แต่ผมจะเอาลำโพง sub ดอกบ้านนะ เป็นลำโพงบ้าน 8 โอห์ม ตัวนี้จะเป็น 8 โอห์ม ลำโพงบ้าน sub เป็น 15 นิ้วเลยนะ 15 นิ้วแต่วัตต์ไม่เยอะหรอกประมาณสัก400 วัตต์ตัวนี้ ดูดิมันจะขับได้ไหม AC ตัวเล็กๆจะขับได้ไหม เดี๋ยว อันนี้ก็ ผมก็จะใช้ อะแดปเตอร์ของ เป็นโน้ตบุ๊ก ไฟอยู่ที่ 19 โวลต์ 4.7 แอมป์ประมาณนี้ เสียบเข้าไป เดี๋ยวเปิดเสียงทดสอบเสียงดู เดี๋ยวนะ นี่จะเป็นเสียง ของ Kenwood
Irfan Anda
เสียง
N69 Project Perform
นี่เสียงเหลือง
Local Music.
อันนี้เป็นเสียง เสียงกลาง อันนี้จะเป็นเสียงแหลม เดี๋ยวเราเร่งเสียงให้สัก เสียงก็พอโอเคอยู่นะครับ
Hurry up now, I need a miracle.
นี่เบส เบส
Stranded, reaching out.
Volume เบส
Call your name, but you're not around. I say your name, but you're not around. I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling, I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me down.
ก็โอเคครับ เสียงพอใช้ได้ ลองไปเลือกซื้อดูกันได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เลือกอีกรอบนึงก็ได้ โอเค